สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Game Late Night Wanderer นะครับ เป็น Game แนว Horror แนว Indie Horror Indie Horror อะไรก็ว่ากันไป ก็คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือเป็น Game ผีนั่นแหละนะครับผม ซึ่งเราจะมาเล่นกันเพื่อ balance ช่อง <laughs> คอนเทนต์ของช่องนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นช่องของ Game Dead or Alive Extreme ไปอย่างเดียวนะครับผม โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ตอนแรกผมเข้าไปแล้วนะ กดไปที่หน้า control แล้วมันกดออกไปได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวลอง brightness ดิ มันจะออกได้ไหมเนี่ย คือตอนนี้ผมไม่เห็นเมาส์ตัวเองนะ อ๋อ อันนี้สว่างสุดเลย คืออันนี้มันก็จะมืดไป เอาประมาณ กลางๆนะ เผื่อคุณผู้ชมให้เห็น เผื่อให้คุณผู้ชมเห็นด้วย อ๋อ กดลบ <laughs> กด backspace เพื่อย้อนกลับนี่เอง นะ ดูคีย์บอร์ดนะครับ ขยับตัวก็ WSD เหมือนเดิม ใช้เมาส์ในการมอง interact โต้ตอบกับสิ่งของก็กด E เอาโทรศัพท์ขึ้นมากดเมาส์ซ้าย flashlight ไฟฉาย 1 กดเลข 1 พิมพ์ข้อความกดเลข 2 โอเค น่าจะมีแค่นี้นะ โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ นี่ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น Game มีมหรืออะไรหรือเปล่านะ ย้อนกลับไปไม่ได้ อ้าวไหน flashlight อ่ะ อ๋อ ต้องกดค้างด้วยฮะ ตี 2:35 แบตเหลือ 11% โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องกดค้างอย่างนี้เหรอ เราไปดูจาก message กันหน่อยดีกว่าครับ มีรถอยู่ตรงนั้นด้วยฮะ นึกว่าให้เราส่งข้อความไม่ใช่นะครับ ให้เราดูข้อความเฉยๆเอ้ย เดี๋ยว มีแท็กซี่ด้วย ขึ้นแท็กซี่แทนได้ไหม กดค้าง เฮ้ อย่าโดนฆ่าระหว่างทางนะ เอา เอมม่า ทำไมเธอพิมพ์มาแบบนี้ล่ะ เธอเป็นใคร เอ้ย ลืมไป Game นี้มันวิ่งไม่ได้ด้วย โอเค ไฟข้างทางก็คงไม่ดีนะฮะ เป็น Game แนวเดินกลับบ้านนะครับ เท่าที่ผมรู้มานะ มีรู้แค่นี้แหละ แล้วมันรถใครวะน่ะ ไหนก็ดูสิ อ๋อ เหมือนจะซ่อมทางอะไรกันอยู่นะ ฮัลโหล รู้ทางกลับบ้านใช่ไหม แถวนี้มันมีการก่อสร้างเยอะเลย เราตอบอะไรได้บ้างอ่ะ มันตอบไม่ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ what ใครมันวิ่งไปทางนั้นวะ นั่นน่ะมีเสียงวิ่งด้วย เดี๋ยวขนาดเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือเขาซ่อนตัวตรงนี้แล้วเขาวิ่งไปทางนู้นอย่างนั้นเหรอ แล้วคือเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาทำไมแบตเราลดไวจังวะเราเหลือ 6% แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ลด <laughs> โมเดลรถที่แบบว่า คือผมไม่รู้ว่าจะเอาไฟฉายเปิดมาเพื่ออะไรนะ เพราะว่าเราปรับความสว่างขนาดนี้แล้วคือมันก็พอมองเห็นแหละมันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉายนะครับ คือในชีวิตจริงอ่ะต่อให้มันมืดแค่ไหนเดี๋ยวสายตาเรามันก็จะชินกับความมืดเองนะครับ เดินขึ้นไปได้ มันมีคนวิ่งตัดหน้าแต่คือทำไมไม่นั่งรถไฟอ่ะ นี่ผมก็ระแวงหลังไปด้วยนะคือมันวิ่งไม่ได้มันไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> แหมคือ เสียงอะไร น่าจะเป็นเสียงของ ไฟจราจร เรียนรู้มาจาก Cry of Fear เลยครับ มีอะไรไหม ตอนนี้แบตเหลือ 6% อ๋อ มันเป็น อีกฝั่งหนึ่งนี่เอง เราเดินอ้อมมานะครับ ผมอดไม่ได้ว่ะอยากเปิด แต่ทำไมแบตเราเหลือน้อยจัง เออใช่เรา interact ได้นี่ ลองดูสิ ไม่ได้ครับ คงไม่ใช่ของที่เราควรจะโต้ตอบสินะ เอา ไฟแดงเป็นอะไรกันเราไม่สนใจแล้วนะ เราจะเดินไป เรื่อยๆ เราจะกลับบ้าน สวนสาธารณะ อุ้ยเรียบง่ายตกใจหมดเลย ตกใจข้อความ เอ้า เฮ้ยทำไมข้อความเป็นอย่างเงี้ยล่ะ กลับถึงบ้านแล้วพิมพ์ตอบกลับมาหาฉันด้วยนะ แถวนี้มันมีคนบ้าเยอะเลย คนแปลกๆเยอะ เดี๋ยวนะนั่นคนใช่ไหม คือ ผมปรับภาพสูงสุดแล้วนะ ผมว่าคนว่ะ เขายืนอยู่ตรงแสงไฟนะครับ เพราะงั้นเราก็จะต้องเดินอยู่ ในที่มืด stealth stealth วิ่งหนีไปไหนวะ เราควรจะตามไปเหรอ เสียงหัวใจก็เต้นรัวๆ เขาวิ่งได้แต่เราวิ่งไม่ได้อะ มันจะแบบหักมุมไหมแบบว่าจริงๆแล้วคนแปลกๆหมายถึงเราเองนี่แหละ ทำไมหัวใจเต้นแรงขึ้นอ่ะ แล้วเขาวิ่งไปไหนวะ เหมือนเขาหายไปเลยอะ ไปละ ที่ปกติคุณกลับบ้านอย่างนี้เหรอ เอ้ยใครกระซิบอะไรผมไม่สนใจผมไปละ คุณจะสวดอะไรของคุณผมไม่สนใจ เฮ้ยบล็อกนี้ใช้2รอบเลยนะเนี่ย มันไม่ดีมั้ง ขอแค่อย่ามีตัวอะไรตามหลังมา <laughs> แบบวิ่งมาตามหลังอะก็พอแล้วฮะ เราวิ่งไม่ได้ ตรงนี้มีท่อจะกระโจนอีกไหม ไม่แฮะ ตรงนั้นเป็นหมอก Silent Hill เลยเว้ย ผมว่ามันแปลกๆทำไมอยู่ดีๆตัวเราวิ่ง นี่มัน Silent Hill ชัดๆทำไมเราวิ่งอะ ไม่รู้ละไปละ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย แล้วทำไมตัวละครเราวิ่งวะ ทำไมตัวละครเราวิ่ง เฮ้ย กด E เนี่ยมันอาจจะจบเกมเลยก็ได้นะฉะนั้น ทำไมมันให้เราวิ่งวะ ขอ ดูหน่อยสิ มันก็ไม่มีตัวอะไรมาไล่นี่นะ ที่มีก็จะเป็นหมอกนี่แหละ เรากลับบ้านก็ได้ครับ ไม่สนใจอะไรละ ตึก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  เอ้าเดี๋ยว มี message ใหม่มา2อันคือมันเลื่อนดูไม่ได้อะ แล้วคือยังตี 2:35เหมือนเดิมอ่ะเข้าบ้านละ อ้าว จบแล้ว โอเค ผมเข้าใจละ Game นี้มัน น่าจะเน้นบรรยากาศซะมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็น Game ที่คอนเซปต์ใช้ได้นะมันน่าสนใจจริงจริงๆแต่ว่าการที่มันแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยมันก็ทำให้ความ ตื่นเต้นหรือความว้าวอะไรเนี่ยมันลดลงนะครับ แต่ก็เข้าใจแหละว่าพยายามจะขายพวกบรรยากาศอะไรพวกนี้นะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเดินกลับบ้านคนเดียวในทางเปลี่ยวๆอะไรประมาณนั้นแล้วมันจะเป็นความรู้สึกน่ากลัวอะไรขึ้นมานะครับบางทีเสียงคนคุยกันในบ้านเราก็มองว่ามันเป็นผิดแปลกไปจากทุกทีแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่าสนใจนะเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจดีแต่ อย่างที่บอกครับการที่มันไม่เกิดอะไรขึ้น เลยแบบทำให้เราแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ถึงขั้นต้องตกใจก็ได้นะไอ้ตกใจเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วไอ้ตรงท่อนั้นอะแต่ว่า ไอ้การที่มันไม่มีตัว <laughs> อะไรมาไล่ผมก็รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้นะ แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมก็ชอบนะ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย